ทีเด็ดฟุตบอลกับโกบิ๊ก เน้นชัดจัดเต็มคู่เด็ดประจำวัน ทัศนะบอลเต็งโกบิ๊กวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคม 2565 เป็นรายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับควีนพาร์คเรนเจอร์พบกับเบอร์ลี่เวลา 20 นาฬิกาตรง และทัศนะของโกบิ๊กวันนี้ อันดับตารางคะแนนของควีนพาร์คเรนเจอร์อยู่อันดับที่ 7 ต้องการ 3 แต้มเพื่อขยับไปเป็นอันดับที่ 6 ที่เป็นอันดับโซนเพลย์ออฟแต่แต้มตามนอริชแค่แต้มเดียว และผลงานก็ไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ ได้ชนะในเกมล่าสุดเกมเดียวที่เป็นรายการกระชับมิตรก่อนหน้านั้นอีก 4 เกม ได้เสมอแบบไร้สกอร์0-0 แค่เกมเดียวอีก 3 เกมแพ้ทั้งหมดแต่ถ้าดูจากเกมเหย้าถือว่ายังไหวอยู่ชนะ 3 แพ้ 2 จาก 5 เกมล่าสุดทางฝั่งทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่รั้งจ่าฝูงต้องการ 3 แต้มเหมือนกันเพื่อรักษาจ่าฝูงเอาไว้ผลเสมอไม่ค่อยมีมีโอกาสหล่นไปเป็นรองจ่าฝูงได้ผลงานยังดีต่อเนื่องชนะ 4 แพ้ 1 จาก 5 เกมและสำหรับเกมเยือนก็ทำได้ดีต่อเนื่องเหมือนกันแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงมาแค่เกมเดียว5-2 แต่ก็ยังรั้งจ่าฝูงเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นมองเห็นเกมเยือนทำได้ดีเกมนี้ง่ายกว่าไปเยือนรองจ่าฝูงอยู่แล้วกับเรสเสมอมั่นใจเบอร์ลี่มีแต้มกลับไปเป็นอย่างน้อยเรสราคาเสมอเชียร์ทีมเยือนไม่เสียใจผลสกอร์ที่คาดเบอร์ลี่บุกซิล0-1โกบิ๊กฟันธงครับผมไปต่อกันที่คู่ที่ 2 แล้วนะครับวัตฟอร์ดพบกับฮัลซิตี้เวลา 22 นาฬิกาตรงสำหรับทัศนะของโกบิ๊กในคู่นี้ผลงาน 2 เกมหลังของวัตฟอร์ดยังไม่เสียประตูแต่ก็ทำได้แค่ชนะกับเสมอตามลำดับเกมนี้ต้องการ 3 แต้มแถมได้เล่นในบ้านเพื่อรั้งโซนเพลย์ออฟต่อไปก็ถือว่าเป็นงานไม่ยากฟอร์มกำลังนิ่งแพ้เกมเดียวจาก 5 เกมส่วนเกมเหย้าชนะมากกว่าแพ้และไม่ชนะก็แพ้ไปเลยตามสไตล์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างฮัลซิตี้อยู่ในโซนท้ายตารางแน่นอนต้องการแต้มลุ้นหนีโซนแดงและถือว่ายังทำได้ดีต่อเนื่อง 2 เกมหลังเสมอ1-1 ทั้ง 2 เกมและใน 5 เกมก็แพ้แค่เกมเดียวเหมือนกันแต่เกมเยือนทำได้ดีกว่า 5 เกมหลังยังไม่แพ้ใครมีชนะ 2 เสมอ 3 มองแล้วเจ้าบ้านยังมีพลาดมีสะดุดอยู่แรงจูงใจเหมือนกันทีมเยือนช่วงนี้แพ้ยากน่าจะมีแต้มกลับได้เรทราคาเปิดวัตฟอร์ดต่อครึ่งควบลูกและผลสกอร์ที่คาดฮัลซิตี้บุกแบ่งแต้ม1-1โกบิ๊กฟันธงครับผมและถ้าหากท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ทีเด็ดบอลเต็งของโกบิ๊กก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ